สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ในรายการ M Focus ครับรายการที่ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านครับไปโฟกัสทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงไทยแบบอัปเดตก่อนใครครับก็ติดขอบจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ครับผ่านทางช่อง M Channel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับคุณผู้ชมอยู่กับผมครับ เอ็ม เจ ขีทัศชัยชนะการนะครับวันนี้ครับเริ่มต้นข่าวแรกนะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกันมาอย่างต่อเนื่องในสัปดาห์ที่แล้วครับเราจะเห็นข่าวกันมาตลอดครับเรื่องราวของสาวขวัญอุสามณีครับกับบ้านที่เรียกว่ากำลังก่อสร้างอยู่ราคาหลัก สี่สิบ ล้านนะครับแต่ว่าต้องมาพังไปครับเพราะช่างรับเหมาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นครับวันนี้ครับเรามีโอกาสเจอตัวสาวขวัญอุสามณีครับต้องออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องนี้สักหน่อยว่าตอนนี้ได้รับค่าชดเชยหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนั้นต้องไปติดตามกับสาวขวัญอุสามณีกันเลยครับเรียกว่าทำเอานางเอกสาวคนสวยอย่างสาวขวัญอุสามณีออกอาการปรี๊ดแตกโวยอยากให้บริษัทรับเหมานี้รับผิดชอบที่ตนเองจ้างบริษัทรับเหมามาตกแต่งบ้านในราคา สี่สิบ ล้านบาทแต่ล่าสุดสภาพพังยับฝ้าเพดานร่วงลงมาน้ำไหลเข้าบ้านวอลเปเปอร์พังเละห้องคุณแม่ก็ฝ้าพังโดยหลังจากที่ตนเองได้เข้าไปตรวจสอบแล้วถึงกับตกใจเป็นอย่างมากบอกว่าคงต้องทำใจและก็คงต้องเข้าไปแก้ไขทำใหม่เอาเป็นว่าตอนนี้มีวิธีการดูแลอย่างไรบ้างรวมไปถึงได้รับการเยียวยาจากช่างผู้รับเหมาอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ
และไอ้ตรงส่วนที่เสียหายตอนเนี้ยใครจะเป็นคนเข้ามารับผิดชอบ
รับผิดชอบเอออะไรยังไงน้องขวัญ
ให้ที่มันพังมาแล้วอะไรเงี้ย
จะใครอะคะ ก็ต้องเป็นขวัญทำใหม่
คือเราก็ต้องเสียเงินเองอย่างนี้
ทำใหม่หมดเลย
เออทำไมต้อง
ไหมคะเขาจะไม่
ใช่
ทำไมยังต้องเป็นเราที่ต้องเสียเองไม่ให้เขารับผิดชอบทั้งหมดที่เขาทำพัง
ถ้าให้เขารับผิดชอบ ถ้าเขาเป็นคนดีจริง เขาควรจะรับผิดชอบเรื่องนี้ไม่ให้มันเกิดตั้งแต่แรกแล้วอะ
อืม
คือไม่ใช่เราติดต่อไปใช่ไหมครับเพราะว่าตั้งแต่ที่เราออกมาโวยวายคือเราติดต่อไปคุยกับโครงการเองเขาไม่มีแบบว่าออกมารับผิดชอบในการโทรหาเราก่อนอะไรอย่างงี้เลย
ไม่มีเลย
เขาแค่บอกให้ใจเย็น
อืม
เออ
อาจจะมีการเปลี่ยนผู้รับเหมาหรือมีรายอื่นเข้ามาแทนไหมคะหรือว่าใช้เขาเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วค่ะ
อันนี้เราต้องแบบว่าวนเวียนเข้าไปดูมากขึ้นเลยเพราะเขาเกิดเคสนี้แล้วต้องไปดูงานเรื่อย
ก็คงถ้าไม่คุณแม่ ไม่จัน ขวัญ พี่ก๊อฟ ก็คงต้องเป็นทีมใครสักคนที่ขวัญก็ยกทีมใหม่ แล้วก็ให้ทีมของพี่แบกเข้าไปช่วยดูในเรื่องกระเบื้องทุกอย่างแล้วอะ
แล้วเงินที่เราจ่ายไปแล้วเราก็ปล่อยเสียต้องต้องเป็นอย่างนั้นเหรอคะปล่อยเสียไปเลย
คิดว่าคืนกำไรสู่ สู่สังคมแล้วกันค่ะ
เรียกว่าเสียหายตอนนี้ตีมูลค่า
เรียกว่าสวย
หลักล้าน
เป็นแบบเป็นล้านได้ไหมครับถึงไหมที่เราพอที่เขา
ราคร่าว ๆ ของเราในสายตาเราเป็นล้านไหมครับที่เสียหาย?
ที่เราจ่ายไปแล้วอะไรแบบ
เอ่อ ให้มันระบุให้แน่นอนก่อนดีกว่าพี่ เพราะว่าถ้าอะไรที่มันไม่น่า ขวัญขอไม่พูดแล้วกัน
อืม
แต่แต่ใครถ้าจะมาทำกับบริษัทนี้หรือว่าคนในเนี้ยอย่าทำเลยค่ะ ถ้าทำแล้วก็จะช้ำเหมือนขวัญ
เรียกว่าแบบนี้เป็นใครก็ปรี๊ดแตกกันทั้งนั้นแหละครับบ้านราคา สี่สิบ ล้านแต่สภาพบ้านเป็นแบบที่สาวขวัญบอกมาแบบนี้ก็รับไม่ได้นะครับมาต่อกันที่เรื่องราวของสาวปูไปรยาครับล่าสุดก็เผยภาพฉลองวันเกิดกับแฟนหนุ่มอย่างหนุ่มแมทธิวรักเดือนที่แล้วก็บินไปที่ แอล เอ ในช่วงวันเกิดและบินกลับมาทำงานที่ประเทศไทยต่อรวมไปถึงไม่ได้แค่ไปหาฝ่ายชายแต่ว่าไปทำงานด้วยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันล่าสุดออกมาเผยว่าจะบินไปหาแมทธิวเฉพาะตอนมีงานติดต่อเข้ามาซึ่งฝ่ายชายนั้นเข้าใจที่ตนโฟกัสให้กับงานมากกว่าส่วนความรักนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งในชีวิตเอาเป็นว่าตอนนี้ความรักของสาวปูเป็นอย่างไรบ้างต้องไปฟังจากปากของสาวปูไปรยากันเลยครับ
กลางเดือนที่ผ่านมาเห็นบินไปเติมความหวานเห็นในไอจีไปเกาะอะไรอย่าง
เดือนที่แล้วค่ะ ช่วงช่วงวันเกิดค่ะ แล้วก็กลับมาทำงานที่เมืองไทยห้าอาทิตย์ ทุกวันเลยที่กลับมา
ปูเหรอคะ
วันเกิดเดือนมีนาค่ะใช่ค่ะ บินไป แอล เอ แต่ช่วงนั้นก็ไม่ได้แค่บินไปหาเขาก็คือตอนนั้นไปประชุมด้วยค่ะ ไปประชุมกับค่ายหนังแล้วก็เอเจนซี่ค่ะ
ไปกี่วันคะปูทริป
ไปทั้งหมดก็เกือบสิบห้ายี่สิบวันนะคะเพราะประชุมก็ปาไปแล้วแปดวันนะคะ
อืมจริงๆเหมือนถ้าเราพอจะมีเวลาก็พยายามแบบบินไปหาอะไรอย่างนี้ไหมคะปู
ค่ะ เจอกัน ปูว่าปูจะบินเฉพาะถ้ามีงานไปด้วย ไม่งั้นก็ไม่ไม่ไปค่ะ
แต่เขาเข้าใจมา
ก็เราเขาก็เข้าใจนะเขาเป็นคนนิสัยดีค่ะ ก็ก็ลองคบกันไปเรื่อยๆก่อน
ก็เริ่มแบบว่าหวานมากขึ้นเรื่อยๆเปิดมากขึ้นเรื่อยๆได้
ปูก็ดูไปเรื่อยๆนะพี่จริงๆ แต่ว่าปูว่าบางความรักเป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งของชีวิต แต่อย่างที่บอกพอปูเป็นคนที่เปิดอะสื่อบันเทิงก็จะตีเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ แต่จริง ๆ มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตปูมีองค์ประกอบอื่นๆ ที่ค่อนข้างสำคัญตอนนี้เหมือนกัน
เรียกว่าช่วงนี้สาวปูไปรยา Lucky in Game และ Lucky in Love มากๆนะครับต้องขอเอาใจช่วยให้ความรักครั้งนี้ของสาวปูไปรยาไปได้สวยนะครับช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อครับกับเรื่องราวของพระเอกที่ตั้งกฎเหล็กว่าถ้ารักพี่ห้ามเปิดตัวหลายคนก็สงสัยว่าเป็นหนุ่มป้องณวัฒน์หรือเปล่าครับเรื่องนี้มีคำตอบช่วงหน้าออกมาเคลียร์กันแบบชัดเจนครับพักสักครู่เดียวครับ